นี่ถ่ายรูปไว้ยืนยันหน่อยดีกว่ามา
ถ่ายอะไรเนี่ยยืนยันอะไร
ถ่ายรูปหน่อยแป๊บเดียวแป๊บเดียว รูปเดียวมา
ไม่ต้องถ่ายได้ไหมเนี่ย
นี่1 2 3 1 2 3 1 2 3
พอได้ยัง
1 2 3 1 2 3
พอได้แล้ว
<laughs> ดูดีจัง ดูดีสุดๆเลยอ่ะ
เฮ้ยอะไรมันจะมากไปแล้วเยอะไปแล้วเยอะไปแล้วลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
อะไรขอนอนกันนะบรรยากาศมันพาไปอ่ะ
อะไรของคุณเนี่ย
ขอนอนตักหน่อยนะ แค่นิดเดียวไม่สึกหรอหรอกนะขออยู่แบบนี้ออกไปอีกแป๊บหนึ่ง
เฮ้ยมืออะไรเนี่ย นอนเฉยๆ
อะไรเหรอ อ๋อ สงสัยละเมออ่ะเป็นแบบนี้ตลอดเลยอ่ะ
เออ ปอเปี๊ยะเนี่ยรสชาติใช้ได้นะ แต่แป้งยังไม่ผ่าน ไส้แตกออกมาอย่างเงี้ย เอาไว้วันหลังผมจะพาคุณไปร้านเด็ด คุณจะได้ศึกษาไว้ไง
จริงเหรอคะ เมื่อไหร่อะคะ
เมื่อไหร่ก็ได้ พรุ่งนี้เลยก็ได้
เฮ้ยจริงอะ พรุ่งนี้ก็ได้จริงอะพูดแล้วไม่คืนคำนะสัญญาก่อนมาสัญญาแล้วนะไม่คืนคำนะ
โอเคสัญญา นี่หายเหนื่อยแล้วก็เข้าห้องไปดิ
โอ้ยไม่หายเหนื่อยเลยอะเชฟฉันเหนื่อยมากเลยอะอ๋อฉันง่วงนอน
ง่วงนอนแล้วก็ไปนอนสิห้องอยู่แค่นี้เอง
นอนห้องเชฟได้ไหมอะถ้านอนห้องเชฟฉันนอนหลับสบายหายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเลย
พูดแบบนี้อีกแล้วนะ
ทำไมอะคะพูดแบบนี้แล้วมันทำไมเหรอคะเชฟฮะ หรือว่าเชฟจะสะดุ้งตกใจตื่นอีกแล้วคะทำไมเหรอคะเชฟพูดแบบนี้แล้วมันทำไมอะขอฟังหน่อยสิคะ
โอ๊ยหลังโอ๊ยหลังเจ็บหลังเจ็บโอ๊ยหลังเจ็บหลังเจ็บมากคุณใช่
เจ็บหลังเหรอเจ็บหลังเหรอ